กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องอากาศช่วงนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยและก็ต่างประเทศเนาะว่าอากาศช่วงนี้เป็นจั่งใดแด่ทุกคนสำหรับอยู่บ้านบ่าวหลุยช่วงนี้อู้อากาศคือว่าหนาวแฮงเนาะมื้อเช้านี่ก็อู้ค่อนข้างจะเย็นแฮงเลยทุกคนตอนนี้ก็ยังหนาวแฮงอยู่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านพี่น้องอากาศเป็นจั่งใดเด้อทุกคนเป็นจั่งใดก็ขอให้รักษาสุขภาพกันเด้อไปนี่ไปหั้นก็ขอให้ระมัดระวังค่อยไปค่อยมาเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้เนาะบ่าวหลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับถนนหนทางอยู่ในชนบทของประเทศไทยทุกคนซึ่งว่าบ่าวหลุยก็บ่เคยเห็นถนนหนทางที่แบบว่าสลับซับซ้อนแล้วก็สับสนก็งงเลยเนาะเวลาที่เราเบิ่งไปซึ่งว่าเป็นเส้นทางที่ว่าเข้าไปในป่าลึกๆพู้นเลยทุกคนเข้าในป่าลึกเนาะเขาเจ้าไปมีทั้งถนนคอนกรีตมีทั้งถนนลาดยางแล้วก็มีทั้งถนนดินแดงทุกคน <laughs> ผสมผสานครบจบเลยนะเนาะที่บาวโบ้เพิ่นได้พาไปเบิ่งทุกคนขนาดว่าบาวโบ้เข้าไปเห็นก็ยังรู้สึกงงแล้วก็ตื่นตกใจเนาะอ้าวมันคือเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะบางเทื่อก็มีฮอด4แยก5แยกพู้นทุกคนบ่ฮู้ว่าจะไปทางใดได้ทุกคนอันนี้บ่าวหลุยเว้าความจริงเนาะเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมว่ามันเป็นคือบ่าวหลุยว่าแท้บ่เนาะทุกคนคันจะว่าไปอย่างหนึ่งก็แม่นเพิ่นสร้างไปเพื่อไปไร่ไปนาบ่หรือว่าสร้างไปเพื่อหาอยู่หากินเก็บเห็ดอิหยังประมาณนี้บ่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็บ่าวหลุยเว้าตามที่ว่าเห็นอยู่ในดงในป่าเนาะแบบว่าบ่เห็นบ้านเห็นเรือนคนอิหยังประมาณนี้ก็เลยคิดว่าเพิ่นสร้างไปเขตทำมาหากินไปสวนไปฮั้วอิหยังน่าจะประมาณนี้เนาะเพื่อให้ความสะดวกสบายของประชาชนในการทำการผลิตทางด้านกสิกรรมหรือว่าหาอยู่หากินอยู่ในธรรมชาติเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางเข้าไปในป่าลึกหั้นเนาะทุกคนก่อนอื่นบ่าวหลุยก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆเนาะจากบาวโบโซล่าเสียงแคนลาวทุกคนเนาะที่บ่าวหลุยได้นำเอาเรื่องราวดีๆของเพิ่นมานำเสนอสู่พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะแม่นคนลาวคนไทยที่ยังบ่ทันได้เห็นได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้เนาะบ่าวหลุยก็ได้นำเอาเรื่องราวดีๆของบาวโบมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องหลายๆคลิปในระยะที่ผ่านมาบ่าวหลุยก็ต้องขอขอบใจเด้อบาวโบเนาะเอาทุกคนเว้าไปหลายมันก็ยืดก็ยาวเนาะให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมละมีหยังจึงคอมเมนต์บอกบ่าวหลุยเนาะว่าสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นอะไรมาแนวใดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นจังสร้างถนนเข้าในป่าลึกปานนั้นเนาะแล้วเราจังมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอนั้นจบไปทุกคนไปเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับนะฮะ
สบายดีสบายดีบาโบ
วันนี้บ้าวโบยูทีนะตำบลไหลทุ่งนะฮะ
อืม
อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้จังหวัดอุบลเนาะ
ที่แห่งนี้หรือว่าสถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องบาวโบเองก็ถือว่า
โอ้ ปานทางไปนาอยู่บ้านบ่าวหลุยเนาะ
ได้มาหาและมาพบมาพอแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นทางดินแดงเด้อพี่น้องนะฮะเป็นทางดินแดงที่บาวโบเองก็ถือว่า
โอ้เมืองไทยมีทางดินแดงแบบนี้ได้บ่เนาะ โอ
ได้ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ
้ มันคล้ายคือทางไปนาอยู่บ้านบ่าวลุยเลยเนาะทางแบบนี้
มาแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศฝากตอนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าเป็นบรรยากาศแบบย้อนยุคเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
<laughs> อ๋อ ว่าบ่ฮู้เข้าไปไหนจะมีอันใดทุกคนเนาะ
เส้นทางของเมืองไทยนะฮะส่วนหน่อยมีหน่อยเกือบแทบจะบ่มีเนาะพี่น้องเส้นทางแบบนี้
ติดตามไปเด้อ อืม อืม
อันนี้บางท่านก็บอกว่าเป็นเส้นทาง
โอ
ในห้มู่บ้านพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
อืม
ตอนนี้บาวเองก็อยู่ที่ตำบลไหลทุ่งเนาะพี่น้องเนาะบ้านไหลทุ่งพัฒนา
โอ้เมืองไทยยังมีแบบนี้อยู่เนาะ อืม
เป็นทางแบบยอดอดีตเลยพี่น้องเดี๋ยวบาวจะขับไปเรื่อยๆว่าถนนหนทางเส้นนี้จะไปทะลุปุโปรงอยู่ถนนหมายเลขหยังเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อ๋อ
หรือว่าถนน คอนกรีตหรือว่าถนนราดยางอีกทีนึงก็แล้วกันเพราะว่า
อืม
หลังจากที่บาวเดินทางออกมาเมื่อกี้นี้นะฮะ
อืม
ออกไปเส้นทางไงเส้นทางเอียงก่อนเนาะ
อืม
มันสิไปทะลุไอ้เทศบาล
จะไปทะลุเทศบาลเลยนะข้างบนก็จะเป็นเสาไฟฟ้าพี่น้อง
โอ้ บ่ฮู้ว่าสิเข้าไปหยังเนาะทุกคนเนาะมันเป็นจั่งใด
เสาไฟฟ้าไฟฟ้าจะแรงสูงเด้พี่น้อง
เฮามาลุ้นกันว่ามีหยังที่แตกตื่นเนาะ
เพราะว่าเมื่อกี้เขาผ่านไปในหมู่บ้านตำบลไหลทุ่งพัฒนาเนาะตำบลไหลทุ่งมาหมู่บ้านไหลทุ่งพัฒนา
อืม มันเข้าไปหยังเนาะบ่าวโบ้บ่ย้านบ่เนาะ
สวัสดีทักทายทุกท่านอีกท่านหนึ่งนะมื้อนี้เป็นวันที่18แล้วนะฮะวันพุธนะฮะของเดือนตุลาคมปีพ.ศ.
อื ม อืม
2566เนาะพี่น้องเนาะ
บ่โดนผ่านมานี่เนาะ มันเข้าไปหยังนี่เนาะบ่าวลุยก็งงอยู่คือกันบ่าวลุยสิเข้า
เป็นภาพบรรยากาศของการเดินทางของบาโบแบบมินิมินิเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
บ่าวโบ้เข้าไปไสเนาะ อืม
ไฟบอกทางทั้งหน้าก็มีอยู่เด้อพี่น้องเอ๋ย อันนี้เป็น
อื มอ้าว
โครงการก่อสร้างอบต.ไหลทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เริ่ม <laughs> ตกใจเนาะ
อันนี้หมู่ที่ 12พี่น้องเอ๋ยนะฮะบ้านไหลทุ่งพัฒนาหมู่ที่12
ไม่หยังคือเข้ามาดินแดงแล้วเป็นคอนกรีตทุกคน โอ้งง แล้วทางหลังเพิ่นบ่ปูคอนกรีตบ่เนาะ
อ้าวเป็นทางคอนกรีตแล้วพี่น้องวันที่นี่
เออ
เอาเดี๋ยวบาโบจะลงไปด้านล่างให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงก่อนว่า
อ้าว
เดินทางมาจากจุดใด
โอ้ย
ฝั่งนี้ก็เป็นเส้นทางที่บาบูมาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ทุกคนเข้ามาเป็นดินแดงมาแล้วมันมีคอนกรีตอยู่ในพี่ มันเพิ่นสร้างเฮ็ดจั่งใดก็เป็นอันนี้เนาะ
จากเส้นทางดินแดงพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็ถือว่ามา หอดทางคอนกรีตแล้ว
โอ้ โอ้ อืม โอ้มันหยังโครงการอิหยังอ่านบ่ออกทุกคน โอ้ ว่าจะว่าจั่งใดบาโบ้เนาะ
ตอนนี้ก็ถือว่าเดินทางมาจากเส้นทางที่บาบูเองตามหาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเส้นทางบอกให้เรียกว่าคลาสสิกย้อนยุคอีกแบบหนึ่ง
เออ อืม
เดี๋ยวจะเดินทางไปต่ออีกพี่น้องเอ๋ยเนี่ยว่าเส้นทางนี้จะไปทะลุเส้นทางใดนะขับรถมาเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยขับรถมาเรื่อ้ยๆนะก็จะเห็น
โอ เข้ามาแล้วเป็นคอนกรีตทุกคนเนาะ
โครงการนะฮะประปาหมู่บ้านตรงนี้เนาะ
อืม น่าจะมีคนเที่ยวอยู่บ่ทุกคนเนาะ
บาโบเองผ่านมาพี่น้องเอ๋ยนะผ่านมาก็ถือว่าได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะเพราะว่าอาจจะมี
เป็นทางคอนกรีตโอ้
FC ที่เพิ่นอยากจะเห็นภาพบรรยากาศเพิ่นว่ายังมีเนาะพี่น้อง
เป็นวัดว่าสุดเนาะ
ในที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล ไหลทุ่ง
แม่นอีหยังทุกคนแม่นวัดโอ้เป็นวัดบ่หรือบ่แม่นวัดบ่แม่นหยังเนาะ
บาโบจะเลี้ยวขวาไปที่ถนน ทางหลวงชนบท หมายเลขอย่างน้อยเนาะ
โอ้เข้ามาจะมีหมู่บ้านอีกเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่คอนกรีตเลยเข้ามาในนี่
จากทางเข้าหมู่บ้านไหลทุ่งพัฒนาบ่าวบงก็ถือว่าออกมาทางหลวงชนบท
โอ้อำเภอตะการพืชผล
บ่เห็นว่าถนนหมายเลขอีหยัง
โอ้มันจะเข้าไปใส่เนาะบาโบเนาะ
เป็นคอนกรีตแล้วโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลตรงนี้
เออ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทางคอนกรีตยีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอาจจะ รอถางงบประมาณ อีกบ่โดนอีกบ่นานเพิ่นก็จะมีการก่อสร้างนะท่านผู้ชมนะฮะ ทางที่เป็นดินแดงมีน้อยเกือบแทบสิบ่มีเด้พี่น้องเอ๋ยบาวบ่ไปบาวบ่ผ่าน
โอ้เข้าไปในป่าลึกมันลื่นทางไปทุ่งไร่ทุ่งนาไม่ไปอยู่ในลึกพุ่นเลยเนาะ
เอาจากทางคอนกรีตนี่บาวโบก็ถือว่าจะไปทะลุ เส้นทางใดอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นบ่ทุกคนเนาะ
ฝากสวัสดีทักทายทุกท่านอีกเทื่อนึงนะฮะบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่18เดือนตุลาพี่น้องเอ๋ยพ.ศ.
<laughs>
2566อยู่ที่ตะการพืชผลเป็นเวลา 7:20 น.ตอนนี้พี่น้อง้
โอ ตอนเช้าๆเลยเนาะ
บรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ชาวบ้านก็ออกไร่ออกนา ตอนนี้ก็ถือว่ามาพ้อทางคอนกรีตแล้ว
โอ้ทางคอนกรีต
เดี๋ยวจะไปพ้อทางเส้นใหญ่ทางเส้นหลักอีกเทื่อนึงจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ จากทางคอนกรีตเป็นทางราดยาง
แม่ทุกคน ลาดยางอีกโอ้คือมีหลายช่วงหลายตอนแท้เนาะ
บรรยากาศทุ่งไร่และทุ่งนาพี่น้อง
โอ้มันทุ่งไร่ทุ่ง้นาตัวจริงแท้เลยเนาะทางไปทุ่งไร่ทุ่งนา
โอ ยได้กลิ่น ไอความเป็น บ้านๆพี่น้องเอ๋ยนะครับบอกกันเลยว่า เห็นแล้วก็ คิดฮอดบ้านเลยเด้อคิดฮอดบ้านเลยเด้อนะฮะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแดนไกลบ่ว่าสิเป็นต่างประเทศ หรือว่าในกรุงเทพเมืองไทยเนาะ
มันทางไปสวนซื่อๆนั่นนี่เนาะ
จากบ้านไปเพื่อ ไปหาเงินเนาะพี่น้องเนาะ ส่งพ่อส่งแม่ทางบ้านก็คอยท่า หาเดินทางไปต่ออีกเทื่อนึง
แม้จะเป็นสวนเป็นหยังไปซื่อเนาะสองฟากทางนี่
บอกเลยว่าได้กลิ่นอายความเป็น บ้านๆอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นชนบทของไทยนะฮะ
เออ
ด้านหน้าของบาโบจะเป็นห้วย คุลุเนาะพี่น้องเนาะห้วยคุลุโอ้ ห้วยคุลุว่าซั่น จะเห็นแหล่งน้ำเป็นห้วยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
โอ้
แล้วก็จะมี
เป็นห้วย
ฝายนะฮะฝายยางบ้านดอนใหญ่นะฮะ ฝายบ้านดอนใหญ่ กรมชลประทาน เอ้ยไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ไฟฟ้าน้ำประปา หนทางราดยาง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาที่เขียวงาม
ขຽวงามขนาดเนาะ
แห่งนี้อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี
อุบลราชธานี
อ๋อ ฮวงเขาก็ออนซอนเด้ ออนซอนฮวงเขายามเช้าๆ นี่แหละคือการเดินทาง
บ่เห็นบ้านคนเลยเนาะทุกคนเนาะ
เก็บภาพบรรยากาศของการเดินทางฝากต้อนทุกท่านนะฮะ หวังว่าทุกท่านคงสิมักเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็บอกว่า อ๋อ โอ้
โอ้โห
กรีด ป๊าดโธ่ ทางตัดใหม่เด้
อีหยังนี่เนาะ
ทางหน้า
โอ้
ทะลุกันได้บ่ เป็นตาไปเด้
หลายรูปแบบแท้ทุกคน
เอ้า พี่น้องเอ๋ย จังได๋ก็สิพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนว่า
เอา ไปเบิ่ง
มันคือออนซอนแท้เนาะ
มันหยังคือมีคอนกรีตลาดยางเชื่อมเข้ากันเนาะทุกคน แล้วเพิ่นสร้างอีหยังกะดากะดออยู่กลางป่านี่เนาะ เบิ่งดู
ไปเบิ่งคอนกรีตจักหน่อยก่อน อาจจะเป็นทางตัดใหม่
เขาน่าจะตัดเขา
เอา
โอ้ย
พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เนี่ยคือทางคอนกรีตอย่างดีเลยนะ
ดีเลยนะ
เออ ทั้งดีและใหญ่ คือเห็นแต่แคบๆ เนี่ย มีไหล่ทางพร้อมเด้พี่น้องตอนเนี้ย มีไหล่ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
โอ้
อันนี้อยู่ที่ตำบลทุ่งไหล่ทุ่งพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ไหล่ทุ่งพัฒนานะ จังหวัดอุบลราชธานี อ๋อ หมู่บ้านไหล่ทุ่งพัฒนา ตำบลไหล่ทุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย หมู่บ้านไหล่ทุ่งพัฒนา ตำบลไหล่ทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เพิ่นคือเฮ็ดทางคอนกรีตเข้ามาป่าจังซี่เนาะ เมื่อกี้นี่เป็นทางหินแห่ อ๋อ นี่เป็นสี่แยกพร้อมพี่น้องเอ๋ย
โอ้ย
เป็นสี่แยก เอ้า
งงเนาะ
สิไปทางไหนดี เบิ่งเอา
แม่นหยังนี่
ฝั่งนี้ก็มีพี่น้องเอ๋ย
โอ้
นี่ ฝั่งนี้ก็คอนกรีต เป็นสี่แยกพุ้นเนี่ย โอ้ย เอ้า
<laughs>
เบิ่ง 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 ลงไปเบิ่งข้างล่างก่อน เอ้า
โอ้ แม่นหยังคือมีสี่ห้าแยกพุ้นวะ
เข้าป่าเป็นสี่แยกอีกต่างหาก
บ่าวลุยเบิ่งก็งง บ่าวโบ้เห็นตัวจริงก็งงเนาะ
เอ้า
ตื่นตกใจเลยทุกคน แม่นหยังอันนี้
อยู่ในโคก
เอาลงมาเบิ่งตัวจริงเลยซะ
โอ้ย พี่น้องเอ๋ยนะฮะ อยู่ในโคกอยู่ในป่าอีหลีเลยเนี่ย เป็นทางคอนกรีตอย่างดีเลย ฝั่งนั้นก็คอนกรีต ตรงไปก็คอนกรีต ฝั่งนี้ก็คอนกรีต พี่น้องเอ๋ย เป็นสี่แยก ตอนนี้บ่าวโบยืนอยู่กลางสี่แยกของถนนคอนกรีตเด้ ที่นี่อำเภอตระการพืชผล อลังการขนาดใดพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าเดี๋ยวบ่าวโบเองไปบ่ถืก แต่ว่าสิเลือกไปทางนี้ก็แล้วกัน ว่าเป็นเส้นทางที่มันตื่นตาขนาดไหน ไหล่ทางก็มี โอ้ ฮวงเขาพี่น้องเอ๋ย อ๋อ อันนี้เป็นนาเด้
โอ้ ทุ่งนา
เป็นทางอยู่ในป่าได้ยังไงคอนกรีตขนาดนี้ ป๊าด ออนซอนขนาดไหน ออนซอนทางคอนกรีตอยู่ในป่า โอ้โห
โอ้
ที่นี่ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย บ่าวเองก็บ่คิดบ่พ้อว่าสิมาพ้อจังซี่นะ เดี๋ยวจะไปทางนี้เด้อพี่น้อง มา ไปเบิ่งกันว่ามันจะไปฮอดไส
มันสิไปฮอดไสแท้เนาะ
เส้นทางที่เป็นคอนกรีต
มีอยู่สี่แยกพุ่นเนาะ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบาวโบจะทำการเลี้ยวซ้ายไปเด้อโอ้ย
4 แยก5 แยกอยู่ในป่าปานนี้โอ้
มันอยู่ในของในป่าอีดีเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเป็นทางหาเห็ดบ่ได้เนี่ย
อืม <laughs> ทางหาเห็ด
ไปหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะไปไฮ่ไปนาเนี่ย
<laughs>
โอ้ ป๊าดเพิ่นมีเงินหลายอีดีประเทศไทยนี่เพิ่นสร้างทางไปป่าปูคอนกรีตทางอย่างกว้างพุ่นเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยป๊า
อืม เออ
ดบ่แม่น4เมตร5เมตรพุ่นบ่เนี่ยความกว้าง โอ
โอ้
ย้เอาเบิ่งว่าทางนี้สิไปฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยคอนกรีตอย่างดีเมื่อกี้นี่เป็นสี่แยกแต่ว่าบาวโบเลือกมาเส้นทางนี้
อืม
มาเบิ่งว่ามันไปไสเนาะพี่น้องเส้นทางนี้
โอ้เนาะ
<laughs> จากเส้นทางที่เป็นแท่งกว้างๆแล้วก็มาทะลุเส้นทางนี้
<laughs> เออ อืม
เส้นทางมีธงไฮและธงหน้า เอ้ามันคือไม่ทางอยู่ในป่าจังซั่นเนาะบาวโบเองก็งึดว่าเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยออกมาจุดนี้ก็ว่าเป็นทาง
โอ้เนาะ
หินแห่พี่น้องเอ๋ยนะทางหินแห่จะไปเชื่อมต่อกับ
นี่ก็มีทางอีก เออ
ทางหลวงชนบทอีกทีหนึ่ง
โอ้สุดแล้วเนาะอ้าว
เดี๋ยวจะออกไปทางนอกเด้อหรือจะตรงไปดีวะ
มันจะออกไปนอกแล้วว่าแถวเขตนี้ว่าเป็นดินแดง
เอาตรงไปดีกว่าพี่น้องเอ๋ยไปเบิ่งทางหินแห่
งง <laughs>
มีทุกรูปแบบเนาะพี่น้องมีทุก
เออทุกรูปแบบแท้เลยเนาะ
ความต้องการ อาจจะเพิ่นอาจจะงบยังบ่พอก็เป็นได้แต่บ่าวเองก็เงินเด้มันเฮ็ดทาง
อืม
อยู่ในป่าจังไดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เอาคือบ่เฮ็ดมาสุดนี่เนาะบ่ออกฮอดคอนกรีตอีก
เออ ออกมาแล้วออกมาแล้วเมื่อกี้นี่เขาไปพาพี่น้องไปเบิ่งตามที่บ่าวโบได้ขับรถไปอีหลีเด้อถ้าบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องว่าบ่าวโบตั๋วบ่
<laughs> เอองง อืม เออ
<laughs> อันนี้คือรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเด้อนี่ฮะตกใจเมื่อได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบเองก็ผ่านไกลมาบ่ฮู้ว่า
เออ เออ อืม อืม
เหตุการณ์หรือว่าคลิปของบ่าวโบนี่จะไปกระทบ
อืม
ผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะบ่าวโบเองบ่มีเจตนาอื่นใดเนาะพี่น้อง
อืม อืม
อยากให้เห็นถึง หลายๆพื้นที่ของประเทศไทยหลายๆจุดที่บ่าวโบได้ไปเนาะ
แม่นแหละเนาะ อืม
ถ่ายถนนดี ก็มี มุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะถ่ายถนนบ่ดีก็มีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะ
อืม อืม
ฝั่งซ้ายมือจะเป็น เส้นทางที่ไปอบต.เนาะพี่น้องเนาะ
บ่เห็นบ้านคนเลยเนาะเข้ามาป่าลึกๆปานนี้เนาะ
อบต. ตะการพืชผลนะฮะ สวนตะการ
อืม
นี่ครับ นี่เด้พี่น้องเอ๋ย
อืม <laughs>
โอ
อืม้
ยเอาเดี๋ยวมาผมจะไปอีกทีนึงพี่น้องเอ๋ยว่าถนนเส้นนี้ไปทะลุปรุโปร่งอยู่ไสเนาะ
อืม
ตอนนี้บาวเองอยู่ที่ตลาดชุมชนบ้านดอนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ฮอดบ้านแล้วเนาะ <laughs> ออกพี่แล้ววันนี้
มื้อนี้เพิ่นบ่มีตลาดเด้
อืม
เอาละจากหมู่บ้านนี้บาวเองจะไปทะลุถนนหมายเลข20เนาะพี่น้องเนาะ2050ถนนทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยนั่นเอง
อืม อ๋อ
เป็นถนนเส้นเมนเส้นหลักเนาะป๊าดเนี่ย
อืม
อันนี้หมู่บ้านพี่น้องเอ๋ยบาวเองก็สงสัยเอ๊ะเพิ่นคือบ่เอา
อืม
ถนนคอนกรีตนั่นมาเทอยู่ในหมู่บ้านเนาะเป็นหยังเพิ่นคือ
อืม
เอาไปเฮ็ดอยู่ในป่าในโคกเองก็สงสัยคือกันเด้บาวโบก็ได้ ก็เห็นด้วยความแปลกใจเนาะพี่น้องเนาะแปลกใจ
อืม
ตอนนี้บ่าวโบเองอยู่ที่บ้านดอนใหญ่หมู่บ้านดอนใหญ่เนาะพี่น้อง
โอ้ฮอดบ้านแล้วเนาะ
อำเภอตระการพืชผลนะฮะ ตำบลไหลทุ่ง
อืม
ด้านหน้าของบ่าวโบก็สิเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล
อืม
นาพินเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ตำบลนาพิน
โอ้อำเภอนาพิน เขตนี้มันภาคอีสานเหมือนบ่เนาะ
เดินทางไปต่อนำบ่าวโบอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ๋ยนะออกมาถนนเส้นเมนเส้นใหญ่ก็เป็นถนนที่
อืม
อลังการเลยพี่น้องเอ๋ยโอ้โห อลังการงานสร้างอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ไปเห็นเนี่ยถนนคอนกรีตที่ อยู่ในป่าในดงพี่น้องเอ๋ยอยู่ในซอกในหลืบเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ตอนนี้บ่าวโบก็อยู่ที่ถนนหมายเลข 2050 เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
2050
ก็ถือว่าท่านใดที่เขามารับชมคลิปของบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบเด้อพี่น้องเอ๋ยสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน
เด้อทุกคนเนาะ
บ่าวโบสิลาไปแล้วพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสบายดีบาโบเนาะ เอาเป็นยังไงเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมเรื่องราวดีๆของถนนหนทางอยู่ในเมืองไทยเนาะซึ่งว่าเป็นถนนอยู่ในชนบทเข้าไปในป่าลึกพุ่นแหละทุกคนที่บ่เห็นบ้านเห็นเฮือนคนแล้วเนาะแต่ว่าเป็นถนนที่ทำอิฐแม่นบ่าวลุยก็งงอยู่เนาะตอนที่บ่าวโบเพิ่นน่ะเปิดซากคลิปมาเนาะก็เห็นเป็นทางดินแดงทุกคนซึ่งว่าเข้าไปหน่อยนึงเพราะว่าเป็นทางลาดยางนึงเข้าไปอีกมันเป็นทางคอนกรีตอ้าวมันคือมีหลายแนวผสมผสานกันทุกคนบ่าวลุยว่าเพิ่นน่ะสร้างบ่เสร็จบ่หรือว่าเพิ่นตั้งสร้างแบบนั้นทุกคนอันนี้ก็ยังบ่รู้เหตุผลของเพิ่นเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บ่าวลุยตื่นตกใจก็คือดังที่บ่าวโบ ได้เว้ามาแล้วเนาะยิ่งเข้าไปลึกก็ ยิ่งเป็นถนนที่ว่าดีซ้ำเนาะคันสิว่าไปเป็นถนนคอนกรีตแล้วก็มีฮอด4แยกพุ่นทุกคนป้าบ่ฮู้ว่าเส้นทางลุกแต่ไสมาไสที่ว่า มาประจบเข้ากันจนกลายเป็น3-4แยกอยู่ในป่าดงเลิกแบบนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราบ่ค่อยจะได้เห็นเนาะแต่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้เห็นถึงการพัฒนา อยู่ในเขตชนบทของประเทศไทยที่เพิ่นได้เข้าถึงทุกที่ทุกบ่อนที่ว่ามีประชาชนอาศัยหรือว่าการไปมาหาสู่บ่ว่าจะเป็นการทำมาหากินการไป ไร่ไปนาไปฮั้วไปสวนเพิ่นก็สร้างอำนวยความสะดวกด้วยการสร้างเส้นทางเข้าไปหาไปฮอดทุกคนอันนี้บ่ลุยโอ้สุดยอดเลยเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ให้แก่ประชาชนอยู่ในเขตดังกล่าวเนาะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่บ่ลุยได้นำเอามาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อถ้าหากพ่อแม่พี่น้อง ชื่นชอบก็เป็นกำลังใจทางบ่าวลุยโดยการกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวลุยและก็ที่สำคัญอย่าเบิ่งโฆษณาให้บ่าวลุยเด้อเนาะเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพระจากเพียงส่ำนี้เนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย